ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ ก็วันนี้ผมมาคุยให้ท่านได้ฟัง ก็คงจะต้องตอบปัญหาแฟนๆรายการนะครับ คำถามที่จะตอบแฟนรายการวันนี้ ก็ มีแฟนถามว่า เวลาปลูกกล้วยไม้เนี่ย ทำไมอีตอนที่เราไปซื้อกล้วยไม้มาเนี่ย เขาก็ออกดอกสวยนะ แต่พอมาอยู่กับเราเนี่ย มันไม่ออกดอกเลย ทำยังไงจะให้มันออกดอก นะครับอ่าอย่างนี้ ผมก็ต้องย้อนถามแฟนๆรายการไปก่อนว่า เวลาท่านไปซื้อกล้วยไม้มาเนี่ย ท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านซื้อกล้วยไม้ชนิดไหนมา หรือเห็นเป็นต้นกล้วยไม้ก็ซื้อมาเลย นะครับกล้วยไม้นะครับถ้าจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็ไม่ต้องไปพูดชื่อภาษาอังกฤษเอาเป็นว่า กลุ่มที่หนึ่งเนี่ย คือมันเป็นพวกแตกหน่อ แล้วก็มีลำลูกกล้วย แล้วก็มีใบ เห็นไหมซึ่งมักจะใช้ ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวเนี่ย หุ้ม บริเวณส่วนของหน่อกล้วยไม้ นี่เป็นแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง ก็คือกล้วยไม้ที่ จะเรียกว่าเป็นแบบพวกน้ำพุก็ได้เทียบกับน้ำพุก็ได้ คือใบมันเป็นแฉกสองแฉก แล้วก็รากก็ห้อยลงมา แบบที่สองนี่ เวลาเราปลูก เราไม่จำเป็นจะต้องมีวัสดุ อะไรเรารองรับเลย แค่มีกระถางให้นั่ง นะหรือบางคนเอาลวด มารัดกับส่วนของลำต้น แล้วก็ห้อยแล้วก็แขวน รากก็จะโผล่มาระหว่างซอกใบ นะครับ นี่กล้วยไม้จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆถ้าจะบอกกลุ่มที่สามก็ได้นะ คือ กล้วยไม้ดิน รองเท้านาลี นะครับต้นเล็กๆที่เขาปลูกกับดิน อันนั้นเรียกกล้วยไม้ดินแต่โดยทั่วๆไปที่ปลูกก็จะมีสองพวกเอาอย่างพวกแรก อ่าก็จะมีแคทริยา หวายมาดาม นะครับ หวายมาดามแคทริยา แล้วก็มีทั้งชนิดแคทริยาดอกใหญ่แคทริยาดอกเล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นที่ท่านถามว่า เวลามันออกดอก ดอกนั้นน่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ก่อน ว่า สายพันธุ์ที่เราเอามามันเป็นชนิดไหน ถ้าไปหยิบแคทริยาดอกเล็กมา มันจะไปกลีบดอกใหญ่มันเป็นไปไม่ได้ พันธุ์มันเป็นอย่างนั้น นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราปลูกแคทริยาดอกใหญ่ แต่ทำไมมันออกดอกมาเล็กแล้วมันก็ไม่ดกไม่สวย ไอ้อย่างนี้เราวิเคราะห์ได้ว่า มันสมบูรณ์ไหมเล่า เวลาดูต้นกล้วยไม้สมบูรณ์หรือไม่ ดูตรงไหนฮะอย่างถ้ากลุ่มพวกแคทริยาหวายมาดาม ดูลำลูกกล้วยครับ ลำลูกกล้วยที่มันป่องๆอ่ะ มันป่อง มันอึม มันอวบมันอันไหม หรือว่า มันฟีบ มันแห้ง มันเป็นร่อง ถ้ามันอวบมันอึม นั่นมันได้รับปุ๋ยสมบูรณ์ แต่ถ้า มันแห้ง แล้วก็ลำลูกกล้วยเป็นร่องเลย นั่นแปลว่าน้ำไม่ถึง ปุ๋ยไม่พอเพียง อย่างกล้วยไม้พวกนี้นะครับ มันยังมีกาบมะพร้าวเป็นวัสดุปลูกใช่ไหม เราก็อาจจะใส่ปุ๋ยเม็ด นะโดยเฉพาะเขามักจะใส่ปุ๋ยปลดปล่อยช้า เราก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ให้น้ำให้ชุ่มชื้น อย่าฉ่ำแฉะ นะครับ มันก็จะดูดธาตุอาหารไป นะฮะแล้วก็ไปเลี้ยงทำให้ใบ ลำลูกกล้วยสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้ บางคนก็ให้ปุ๋ยทางใบ เราก็เอาปุ๋ยทางใบสูตรยี่สิบเอ็ด สามตัว ใส่ให้ และเราก็ ใส่ปุ๋ยสิบสอง ใส่ปุ๋ยสิบห้า สามสิบ สิบห้า ฉีดพ่น ทางใบให้กับกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่เราซื้อมาส่วนมาก ได้มาแล้ว มาแขวนฉีดน้ำรดน้ำอย่างเดียว ไม่เคยใส่ปุ๋ย นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะไปเอาพลังที่ไหนมา หรือน้ำที่เราให้ บางทีเราก็ไปเอาน้ำที่ไม่เหมาะสมมารด เช่นอะไร <coughs> เช่นถ้าเป็นคนเมือง ก็ไปเอาน้ำประปา มาลดมาฉีดไอ้อย่างนั้นแล้วก็ไม่ออกดอกเลย เพราะอะไรฮะ เพราะว่ากล้วยไม้ ถ้าเป็นน้ำประปา ท่านต้องเอาน้ำน่ะ มาขัง ในถัง นะฮะ เอาไว้สักประมาณเจ็ดวัน ให้คลอรีนมันระเหยไปก่อน แล้วจึงเอาน้ำ มารด มันจึงจะออกดอกดี นะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำนะครับเราดูไงดูกาบมะพร้าวอะนะฮะมันชุ่มไหม นะชุ่มเกินไปหรือเปล่าแฉะไปหรือเปล่า นะแต่โดยทั่วไปขอให้มันมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วจะดูความสมบูรณ์ของต้นกล้วยไม้นอกจากลำลูกกล้วยแล้วเนี่ย ดูที่รากครับ ถ้ารากที่แตกออกมานะครับ รากจะอวบ แล้วปลายรากเนี่ยจะเห็นเป็นสีเขียว นะแล้วก็พุ่งออกมาตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นกล้วยไม้โทรมๆรากก็จะเหี่ยวจะแห้ง นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นกล้วยไม้กลุ่มที่เราเรียกว่าแบบพวกน้ำพุ พวกแวนด้า พวกเข็ม แอสโคเซนด้าหรือจะเป็นมอคคาร่า พวกนี้จะมีใบออกมาสองแฉกแล้วก็โตขึ้นไปทางยอดเสมอ นะครับพวกนี้เวลาปลูก แค่มีกระถาง นั่งรับไว้ นะครับแล้วเดี๋ยวรากมันจะเกาะกระถาง หรือถ้าไปปลูกเป็นโต๊ะ ก็เอาตะข่ายพรางแสงมาวางโต๊ะหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอากิ่งเนี่ย มาปักมาเสียบ นะครับรดน้ำ ใส่ปุ๋ย และอย่างนี้เราต้องให้ปุ๋ย ทางใบครับ ให้ปุ๋ยทางใบ เวลาให้ปุ๋ยทางใบก็ควรจะฉีดปุ๋ยให้ในเวลาเช้าตรู่ นะครับเพื่ออะไรเพื่อว่ามันจะได้ดูดซึมเอาปุ๋ยเข้าไปทางใบ แล้วจะดูยังไงว่าต้นสมบูรณ์ดีหรือไม่ดี แน่นอนที่สุดต้นสมบูรณ์ดีต้องไม่มีอาการเน่า ทั้งยอด และใบล่าง ใบ เต่งตึงไหม ราก อวบอันไหม ปลายราก เราเห็นเป็นสีเขียวพุ่งออกมาไหม นี่คือความสมบูรณ์ของต้น ทีนี้กล้วยไม้เนี่ยนะครับ อนอกจากว่าปุ๋ยดี น้ำถึง แสงก็สำคัญ ถ้าแสงมากเกินไป มันสาดส่องโดนใบ นะหรือจะเป็น กล้วยไม้แบบน้ำพุก็ตาม ใบก็จะไหม้ที่เขาเรียกว่าซันเบิร์นอันนี้ ถ้าไปอยู่ในสวนก็มักจะเป็นกับสวนที่ แขวนกล้วยไม้ ไว้ทางทิศตะวันตก นะครับแดดจะสาดส่องรุนแรงมาก นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ปลูกกล้วยไม้เนี่ย เราก็จะต้อง มีตาข่ายพรางแสง อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีไอเย็น นะจาก ถ้าสมมติว่าปลูกเป็นแปลงนะ นะมีโต๊ะ ข้างล่างก็ควรจะมีร่องน้ำ มีน้ำ ไอน้ำก็จะระเหยขึ้นมา เพราะว่ารากของกล้วยไม้ เป็นระบบรากอากาศ เพราะฉะนั้นที่เราไปซื้อมานะแล้วก็ที่เราเห็นเขาประกวด ก้านช่อยาว ใบสังเกตดูจะเขียวสดใส แต่ถ้าก้านช่อก็สั้นๆนะดอกก็ออกแบบไม่เต็มใจ แล้วก็ลำลูกกล้วยฟอฟอ น้ำไม่ถึง และใบแทนที่จะเป็นสีเขียวใบก็เป็นจ้ำเขียวเขียวเหลืองเหลืองงิกงิกงองอเป็นคลื่น นั่นคือกล้วยไม้ที่เป็นโรค ไวรัส นะเชื้ออยู่ในน้ำเลี้ยงอย่างนี้ โอกาสจะเกิดออกดอกออกช่อยาวนั้นก็เห็นทีจะยากสักหน่อยนี่ก็คือข้อคิดเรื่องกล้วยไม้ที่คุณถามมาครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิ หก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน